สวีดัสสวัสดีนะครับสำหรับวันนี้ก็จบลงไปที่เรียบร้อยนะครับฟุตบอลประจำวันที่สี่เดือนห้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับมีลีกอะไรบ้างนะครับที่จบสกอร์เท่าไหร่มาดูกันนะครับเริ่มจากทางด้านฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับอ่าเรอัลมาดริดนะครับพบแมนซิตี้นะครับก็จบสกอร์ไปด้วยสามประตูต่อหนึ่งนะครับก็นะครับประตูขึ้นนำของทางด้านแมนซิตี้นะครับก็ได้จากทางด้านนาทีที่เจ็ดสิบสามนะครับเป็นทางด้านริยาดมาเรสนะฮะส่วนทางด้านนาทีที่เก้าสิบนะครับก็เป็นทางด้านโรดิโก้นะครับแล้วก็เป็นทางด้านนาทีที่เก้าสิบบวกหนึ่งนะครับก็เป็นโรดิโก้นะครับทำประตูที่สองให้ทางด้านเรอัลเรอัลมาดริดนะครับส่วนทางด้านเบนเซม่านะครับก็ทำประตูนาทีที่เก้าสิบห้านะครับจบสกอร์ไปด้วยสามประตูต่อหนึ่งนะครับก็สำหรับทางด้านฟุตบอลเดนมาร์กครับนะครับผมก็จะเป็นทางด้าน ก็นะครับผมมิเทอร์แลนด์นะครับเจอกับทางด้านเวเจนนะครับผมก็เป็นทางด้านมิเทอร์แลนด์นะครับจบสกอร์ไปด้วยสามประตูต่อหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูลีกต่อไปกันเลยนะครับก็เป็นทางด้านฟุตบอลนะครับฟินแลนด์ครับนะครับผมเป็นทางด้าน ที พี เอส นะครับเจอกับทางด้านฮาก้านะครับเสมอไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับและก็โดนจุดโทษกันนะครับก็เป็นทางด้านฮาก้านะครับชนะจุดโทษไปนะครับผมก็
จบสกอร์ไปด้วยหนึ่งประตูต่อสองนะครับผม
เรามาดูลีกสุดท้ายนะครับเป็นทางด้านสกอตแลนด์นะครับแชมเปี้ยนชิพนะครับควีนพาร์คเจอกับทางด้านดันเฟอร์ลินนะครับผมเสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับทำอะไรกันไม่ได้นะครับสำหรับวันนี้เนาะก็สำหรับวันนี้ก็จบลงไปที่เรียบร้อยนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดสับตะไคร้นะครับเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ